พยายามจะไม่รักห้ามใจไม่ให้มีเธอพยายามจะไม่เผลอ
สวัสดีครับ เส้นทางบันเทิงกับพวกเรานักแสดงจากละครเรื่องหนี้เกียรติยศครับ
พยายามสักแค่ไหน ก็เหมือนว่าใจมันห้ามไม่ได้สักที รักเธอที่สุดในวันนี้หรือฉันไม่ควรมี ศักดิ์ศรีในหัวใจ
ปานตะวันใช่ไหมคะก็จะแบบคนก็แบบอุ้ยนางเอกนางเอกทำไมแบบโดนกระทำเยอะจังอะไรอย่างเงี้ย
ตัดออกมาแล้วเราดูเรายังสงสารพี่สาวตัวเองเลยอะ
ผมนี่สิงอยู่ในทวิตเตอร์ตลอดเวลาละคร on โอ้โหมีแต่คนด่าคุณอย่างเดียวเลยอ่ะ
ใช่เปล่า ใช่เปล่าอินเอ้ยมีคน direct message มาหาหนู บอกว่าอะไรนะ ประมาณว่านิสัยไม่ดีเลยอะเกลียดมากๆขอโทษค่ะอินเฮ้ย
มีคนไดเรกมาเหมือนกันบอกว่าไม่ชอบพลอยระดาภา
อ้าวอ้าว เพราะจริงๆเราเคยเล่นเป็นพี่น้องกันมาก่อนแล้วค่ะ หน้าเหมือนกันเหรอคะ
เชื่อเชื่อ
รอนี่แหละรอช็อตนี้แหละ
นะก็ดีใจที่บางคนบอกว่ามาเห็นเรื่องนี้แล้วแบบลุคเปลี่ยนไปแบบดูละมุนอะไรเงี้ย
คือปานตะวันเป็นผู้ที่ถูกกระทำเยอะมากน่าสงสารมากแต่พอหลังจากนี้นั่นแหละอือหืออือหือ
ละครเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่มันไม่ได้มาดราม่าจ๋าอย่างเดียวเอาเป็นว่าฝากหนี้เกียรติยศด้วยนะครับทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา สิบเก้านาฬิกาครับ ช่วงนี้พักกันสักครู่นะครับช่วงหน้ามาพบกับความสนุกกันต่อครับ
ส่วนช่วงนี้มีละครให้ดูอีกหนึ่งเรื่องจะเป็นเรื่องอะไรไปดูกันเลยค่ะ
มาที่ละครล่าท้าชนคืนนี้นาตาชาและทัพเทวาต้องเดินทางไปขึ้นศาลเพื่อมอบตัวแต่ก็อย่างว่าอำนาจมืดมีอยู่ทุกที่คนที่คิดว่าดีก็อาจไม่ใช่อย่างที่คิดเพราะในฉากนี้มีตำรวจปลอมแฝงตัวมาการบู๊จึงเกิดขึ้นค่ะเบื้องหลังฉากนี้วุ่นวายหน่อยเพราะนักแสดงค่อนข้างเยอะมีเอฟเฟกต์กระสุนหลายมุมสาวสวยอย่างนาตาชาขอหลบมุมเงียบๆปล่อยให้การบู๊เป็นหน้าที่ของผู้ชาย ชุลมุนชุลเกสักพักก็ได้เวลาพักกันให้หายเหนื่อยค่ะแต่พอลุกปุ๊บนางเอกเปรี้ยวทัศนียาก็เกิดอาการหน้ามืดงานนี้สวัสดิการน้ำหวานต่างๆพร้อมเสิร์ฟเต็มที่
หน้ามืดอ่ะหน้ามืดอ่ะ
อ๋อน้ำน้ำ
ขอบคุณค่ะ
คือแค่ลุกลุกผ่านกล้องไปเท่านั้นเองแล้วเราก็โอเคต่างคนต่างนั้นไปก็ไม่ได้มีซีนอะไรแล้วมาอ่ะน้องเปรี้ยวช่องเรียกสัมภาษณ์ครับน้องเปรี้ยวนั่งอยู่อย่างเงี้ย น้องเปรี้ยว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 บอกน้องเปรี้ยวเป็นไรบอกหน้ามืด <laughs> แล้วก็อีน้องเปรี้ยวไปบูหรือไปเปล่าลุกผ่านกล้องอย่างเดียวเลย
มันหลายเทคด้วยไง แล้วเวลาเราลุกไวๆอ่ะ
อ๋อ
หนูว่าเป็นอยู่แล้ว
ตรงนี้เราโดนจับตัวมาแล้วต้องแล้วเราก็โอเคเราเชื่อนางเอกเราเชื่อนาตาชาว่าให้เราเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมแล้วเขาจะปกป้องเราเองเขาเขาก็ช่วยไม่ได้เพราะว่า
หน้าแหกหมดแล้วนะคะ
คือกระบวนการยุติธรรมศักดิ์สิทธิ์แต่คนในกระบวนการยุติธรรมต่างหากไม่ศักดิ์สิทธิ์
ใช่
โอ้โหคมมากเลยคิดเองเลยเนี่ยโอ้โห
จบเส้นทางบันเทิงติดตามล่าท้าชนกันต่อทัพเทวาพร้อมเดินเกมทวงคืนความยุติธรรมแล้วค่ะ
ก่อนจากกันไปนะคะวันนี้นะคะรถเร็วรถเสี่ยงจากสสสค่ะสำหรับวันนี้นะคะพวกเราลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ขอให้จากศัตรูสู่หัวใจเรตติ้งสูงๆครับผม
อ่าอย่าเพิ่งเปลี่ยนไปไหน อยากดูละครย้อนหลัง พิมพ์เลย ดับเบิลยู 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 ดอท Bugaboo ดอท ที วี คลิปดี คลิกดู Bugaboo ที วี